ทิวเกมเมอร์กับโปรเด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 
เหลืองมันเป็นไอเนี่ย
เดเด
มันปั่น
โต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  เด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 เฮ้ยกดผิดกดผิด ดึงดึง ปะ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 มาเร็วมาเร็ว ตุบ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  เกือบแล้วไหมอ่ะ ตุ้ม
เหี้ยเขียว
อ้าว อยู่รอดชนะเฉยเลย ว่าเอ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  บอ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  ไม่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  ว่าเอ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  ว่าเอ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 ชนะเฉยเลยแม่งปฏิกรณ์ระเบิดอ่ะ แล้วทำไมไม่ใครแก้เลยอ่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ